ชาวราศีพิจิกครับกับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินส่องดวงความรักนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกาฮะอีกหนึ่งเดือนก็จะ เรียกว่าเข้าสิ้นปีนะครับมาดูฮะเรื่องอะไรเด่นๆแล้วก็เรื่องดีๆอะไรบ้างนะฮะมาเรื่องแรกครับเรื่องของการงานนะฮะมุมดาวการงานครับคือดาวอาทิตย์ครับแล้วก็ช่วงนี้ มันมีงานแทรกงานด่วนดาวอาทิตย์โคจรอยู่ตำแหน่งวินาศนะฮะโคจรเป็นนิจด้วยนะฮะเจอดาวอังคารแปลว่าหนึ่งเลยนะครับคุณจะเจองานแก้ปัญหาบ่อยขึ้นคุณจะเจอปัญหาแบบปุบปับฉับพลันนะครับในช่วงขวบเดือนนี้บ่อยขึ้นนะฮะแต่ข้อดีคือมีตัวช่วยหรือคนช่วยเหลือมีเข้ามาทุกครั้งที่คุณเผชิญ อุปสรรคนะฮะนี่จุดเด่นข้อสองครับสิ่งที่เจอคุณคุณจะทำงานล่วงเวลาบ่อยขึ้นนะฮะปกติทำงาน เออทำเช้านะครับเลิกเย็นนะฮะ ก็อาจจะโดนเลทนะครับบางวันนะแต่ว่าจะบ่อยขึ้นนะครับหรือบางทีไม่เคย ทำงานวันหยุดนะครับก็ต้องโดนมาทำวันหยุดหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับ วันหยุดของเรานะครับนี่แปลว่างานเนี่ย ช่วงขวบเดือนนี้นะครับมันยังเอาแน่เอานอนในตารางเวลาไม่ได้แต่มันเอาแน่เอานอนในผลงานที่เราทำซึ่งประสบความสำเร็จอันเนี้ย เอาแน่เอานอนได้นะครับนั่นแปลว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาเยอะถูกไหมฮะเพราะว่าโอเคผลงานสำเร็จแหละเพียงแต่ว่างานมันอยู่ๆมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ๆก็ถูกเบรกงานหนึ่งก่อนเพื่อที่จะไปทำอีกงานหนึ่งก่อนนี่คุณจะเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อย หรือทำงานอะไรบางอย่างอยู่อยู่ๆมีงานแทรกงานด่วนเข้ามาทำให้เราก็ต้องไฟท์แล้วก็ต้องสู้กับงานเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามันงานมันงอกขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ข้อดีคือคุณสามารถจะทำงานหรือว่าจัดการเรื่องต่างๆนานาจนสำเร็จได้ด้วยดีนะฮะประการสำคัญอีกอย่างครับระยะนี้มุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะฮะแปลว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานแปลว่าถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการคุยการเจรจา การติดต่อการต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะครับดวงเด่นมากนะฮะ นั่นแปลว่าอุปสรรคมีตามปกตินะเดี๋ยวไม่ใช่บอกว่าโอ้โหดวงเด่นคือไม่มีอุปสรรคไม่ฮะอุปสรรคมาตามปกติแหละ แล้วคุณก็ต้องแก้ปัญหาครับโอ้โหเยอะมากเลยนะครับแต่ข้อดีคือเมื่อแก้ปัญหาได้นะฮะดาวมันเด่นแปลว่าเดี๋ยวมันก็สำเร็จในการแก้ปัญหาแล้วก็ได้ตังค์นะเพราะว่าคุณมีโอกาสได้เงินฟลุกๆนะครับขวบเดือนนี้เป็นขวบเดือนที่เงินตามปกติก็เข้ามาแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะพิเศษหน่อยข้อดีคือมีเงินฟลุกๆเข้ามานะครับดาวการเงินก็ถือว่ายังโคจรโดดเด่นขึ้นดาวประจำตัวนะครับในช่วงนี้โคจรอยู่ตำแหน่งวินาศแล้วก็ดาววินาศโคจรตำแหน่งราพะโชคลาภนะฮะเออแล้วก็ที่สำคัญคือดาวโชคลาภช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเคลียร์โคจรทับแล้วนะครับนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าช่วงนี้นะครับ สิ่งที่คุณแก้ปัญหาแก้เสร็จปุ๊บได้ตังค์หรือว่ามีผลประโยชน์สำเร็จอย่างที่สองคือถ้าคุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดอุปสรรคแน่นอนนะฮะแล้วก็ทำไปทำมาแก้เกมแก้เกมได้เฉยเลยนะครับหรือว่าแก้ปัญหาได้เฉยแล้วก็สำเร็จคือได้ผลตอบรับที่ดีนั่นแปลว่าเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำอะไรก็ตามนะครับในเรื่องของการงานเรื่องการเงินนะครับในช่วงขวบเดือนนี้ มันมีอุปสรรคเข้ามาแบบรัวๆแต่คุณจัดการได้ทุกเรื่องอันนี้คือโดดเด่นนึงคือมันทุกเรื่องไงครับ นี่คือจุดเด่นนะฮะแต่ต้องบอกว่าทุกเรื่องไม่ใช่ว่าแก้ได้ทันทีนะบางอย่างต้องใช้เวลาในการแก้แต่อย่างน้อยให้รู้ว่ามันไม่เลวร้ายแน่นอนมันมีเรื่องไม่มีเรื่องอะไรที่แบบ เซอร์ไพรส์แล้วทำให้ ชีวิตเราแย่ชีวิตเราอับจนชีวิตเราไม่รอดแล้วหรือว่าเราจะไปไงต่อไม่มีแบบนี้นะครับฉะนั้นสบายใจหน่อยได้ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเกิดปัญหาแล้วมันจะแย่เลวร้ายไหมไม่ฮะโอเคนะเพราะฉะนั้นงานลุยเต็มที่นะแต่งานแก้งานอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะอาจจะมีการพบปะผู้คนหรือว่าเดินทางบ่อยขึ้นนะแล้วก็ ต้องเจองานที่ไม่ดีไม่อยากทำก็ทำนะครับฉะนั้นคุณอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับหัวใหญ่หัวหน้านะครับก้มหน้าก้มตาทำไปใครให้เรามาทำไปนะฮะเพราะว่าดาวประจำตัวโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศนะครับมันเป็นตำแหน่งที่เราอย่าเพิ่งมีสิทธิ์มีเสียงอะไรมากนักนะฮะมันเป็นตำแหน่งที่ตามน้ำนะครับบางทีเรา หัวหน้ามอบหมายอะไรมานะครับ เราถนัดไม่ถนัดเราก็ต้องทำนะฮะนี่คือสิ่งที่ฝากไว้เพราะว่าบางคนเขาแบบโอ้เลือกได้นะฮะก็บ่นให้หัวหน้าฟังว่าไม่อยากทำอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ต้องบ่นนะครับนี่คือแล้วมันจะสำเร็จแล้วก็มันจะโดดเด่นมากแล้วคุณจะโดดเด่นกว่าปกตินะครับโอเคเนาะประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ฮะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าโอเคการเงินก็เริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้น มีโอกาสได้เงินพิเศษพิเศษเข้ามามีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจอันนี้น่าสนใจครับคุณจะได้ซื้อของที่ถูกใจของที่อยากได้มานาน ของที่รู้สึกว่ามีคุณค่าทางใจนะครับในช่วงขวบเดือนนี้นะฮะแล้วก็พฤศจิกานะแสดงว่าช่วงนี้เงินมันก็ต้องเข้าถ้าเงินไม่เข้ามันไม่มีโอกาสซื้อของถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าใครที่ทำ จ็อบพิเศษนะฮะก็มีโอกาสได้เงินพิเศษพิเศษเข้ามาแปลว่าช่วงขวบเดือนพฤศจิกาการเงินจะดีขึ้นมีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจมีโอกาสได้เงินพิเศษหรือว่ามีคนใช้หนี้สินนะครับ นี่คือจุดเด่นนะฮะต่อมาอย่างครับคนราศี พิจิกนะครับคือระวังให้ใครกู้ยืมนะฮะจะมีปัญหานะครับนั่นแปลว่าคนราศีพิจิกครับช่วงนี้เบรกการให้ใครกู้ยืมก่อนอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้เต็มที่หน่อยเพราะว่าผมก็ยังบอกว่าเงินยังพอหมุนเงินได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จดาวการงานคือดาวอาทิตย์นะครับแล้วเขาโคจรเล็งดาวพฤหัสนี่เป็นดาวคู่มิตรเป็นตัวเสริมดาวการงานคุณนะแสดงว่าจะมีผู้ใหญ่ให้โอกาสแต่ว่าจะเป็นโอกาสที่ ยากๆหน่อยนะฮะหรือว่างานยากๆงานเคี้ยวๆงานงานหินๆนะครับไม่ใช่ว่างานชิวๆงานชิวๆนู่นเพื่อนคุณเอาไปนะฮะหรือว่างานชิวๆให้คนอื่นไปครับงานยากๆงานลำบากฮะไม่พ้นพิจิกนะฮะก็ข้อดีคือคุณก็สามารถรับมาแล้วก็ทำได้แล้วก็เคลียร์ได้นี่คือจุดเด่นนะฮะแล้วก็ต่อมาอย่างครับคือเรื่องความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดนะครับโอเคดวงดีนะครับโสดนี่แบบมีคุณภาพคือพูดคุยอะไรกับใครนะฮะเขาก็รู้สึกดีแล้วก็ชอบเรามีโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่คุณรู้สึกดีได้ด้วยแปลว่าคนที่โสดช่วงนี้ดวงดาวเด่นมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนนิดนึงคือมันจะมีคนหน้าใหม่ๆเข้ามานะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณคุยกับใครอยู่ถามว่าสนิทขึ้นไหมโอเคสนิทขึ้นขึ้นกว่าเดิมนะเพียงแต่ว่าคนใหม่ๆจะเข้ามาก็อยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยจะโอเคไหม คนใหม่ๆเข้ามาแบบตรงสเปคนะฮะต้องบอกว่าแบบมันตรงแบบ แหมแบบนี้เลยนะที่แบบอยากเจอมานานแต่ว่าเราจะโอเคไหมนะครับอยู่อีกเรื่องนึงนะฮะ ก็ต้องเตือนว่าอย่าเพิ่งไป ตกลงปรงใจหรือว่าอย่าเพิ่งสนิทระไวเกินนะครับสำหรับคนที่โสดนะครับ ผมมองว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ เขายังมีอะไรคลุมเครือมีอะไรที่ยังไม่ค่อยชอบมาพากลนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าคุยทั่วไปได้นะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบสนิทไวเกินนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักเด่นนะฮะช่วงนี้แฟนยังพึ่งพาอาศัยได้มีดวงช่วยเหลือเราเต็มที่ด้วยได้มากขึ้นด้วยนะและช่วงนี้แฟนพอจะ แก้ปัญหานะฮะให้กับเราได้บางเรื่องด้วยหรือให้ช่วยเหลืออะไรบางเรื่องก็ยังได้นะฮะแสดงว่าดวงแฟนช่วงนี้เสริมดวงเรานะฮะแต่ดวงเราอาจจะฝืดๆหน่อยในการเสริมเขาไม่เป็นไรนะฮะในช่วงนี้คือเขาอาจจะช่วยในเรื่องของเงินช่วยเรื่องของไอเดียช่วยเรื่องของ ความช่วยเหลือหรือเป็นที่ระบายอะไรก็ตามนะครับพอได้อยู่นะครับสิ่งหนึ่งที่เราทำให้เขาได้นะครับในช่วงขวบเดือนนี้ก็คือให้กำลังใจนะเต็มๆเลยเพราะว่าถ้าดูตามดวงชะตาดวงของแฟนเราช่วงนี้เขาก็มีปัญหาเรื่องส่วนตัวของเขาแต่ดวงเราก็เสริมในเรื่องของการให้กำลังใจนะฮะโอเคก็ให้เต็มที่ได้ทีนี้ครับมาดูต่อนิดนึงครับช่วงนี้ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงคุณจะมีความสุขมากเพราะว่าเขาจะแปลงร่างเป็น power bank เคลื่อนที่ได้สามารถชาร์จให้เรา เรียกว่าความอึดอัดใจนะฮะมันจะคลี่คลายได้ไวพลังงานเข้ามาเติมเปี่ยมได้ไวขึ้นฉะนั้นช่วงนี้ คิดอะไรไม่ออกหรือว่ามีความเครียดกังวลให้อยู่ใกล้ชิดลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวหายนะครับแล้วก็ความสดชื่นมาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ต่อมานิดนึงนะฮะใครที่แบบติดขัดเรื่องเงินทองนะครับหรือมีปัญหาเรื่องเงินทองครับมีตัวช่วยคุณจะหมุนเงินได้ทันนะครับข้อดีคือหมุนเงินได้ทันนะแล้วก็ข้อดีอย่างคือ มีโชคฟุกๆหรือว่าได้ซื้อของที่ถูกใจและซื้อของที่อยากได้มานานเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นในช่วงขวบเดือนนี้ในเรื่องของเงินทองนะครับมันจะ มีเรื่องดีๆเข้ามามากกว่าเรื่องไม่ดีแล้วก็ถ้ามีความติดขัดอึดอัดใจไม่สบายใจเดี๋ยวมันจะมีตัวช่วยหรือทางแก้ทางออกนะครับในแทบทุกครั้งนะครับฉะนั้นแต่ข้อหนึ่งคือช่วงนี้อย่าฟุ่มเฟือยครับอย่าเพิ่งรีบซื้ออะไรที่มันไม่จำเป็นนะโอกาสซื้อของแล้วมีตำหนิมีสูงเลยนะฮะแล้วก็อีกประการระยะนี้มีดวงคำว่าปากดีครับเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะได้ขอให้ท่านหรือว่าใครก็ตามที่เคยช่วยเหลือเราครับกลับมาช่วยเหลือเราก็สามารถทำได้แสดงว่าช่วงจากนี้ไปดวงเรื่องของการงานหรือการเงินฮะก็ฟื้นแล้วก็ดีความรักยิ่งดีใหญ่นะครับระยะนี้แต่ว่าให้ระวังนิดนึงนะอันนี้ผมยังไม่เตือนครับคือสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ ร่างกายมันจะมีดวงเปื่อยๆป่วยๆหน่อยนะครับโอเคนะก็ถือว่าเป็นขวบเดือนพฤศจิกาที่งานสนุกขึ้น อุปสรรคมาตามปกติ แล้วก็ปัญหาเรื่องคนก็ยังวุ่นวายวุ่นวืออยู่แต่ข้อดีคุณจะแก้ปัญหาได้ มีเงินพิเศษเข้าแล้วก็ความรักค่อนข้างจะถือว่าช่วยเหลือนะฮะกันและกันได้ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าดวงดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะโอเคครับไปแล้วครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสู้ต่อสวัสดีครับ